ครับผม Honda City Type Z นะครับ ปี 2002 นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม สีสวยๆ เงาๆเลยนะครับ เครื่องช่วงล่างแน่นๆนะครับผม พร้อมใช้เลยนะครับผม รถสวยมากนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ตั้งแต่วันจดทะเบียนนะครับผม รถไม่เคยชนนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับผม รถมาครับ ครับ ล้อแม็กยางใหม่นะครับ ภาษี 63 นะครับผม ภายในสวยๆนะครับผม มีพักแขนนะครับผม ตัวท็อปนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะครับผม เครื่องสตาร์ทง่ายๆนะครับ ตัวท็อปนะครับผม ไมล์เข็มแดง เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับผม แอร์หนาวนะครับผม ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ